อิบลีสเป็นมัคลูกของอัลลอฮ์ตนแรกที่ถูกตั้งชื่อว่าชัยฏอนก่อนหน้านี้ยังไม่มีชัยฏอน ชัยฏอนเกิดขึ้นหลังจากที่อิบลิสไม่ยอมสุญูดให้กับ อาดัม ซึ่งกลายเป็นลูกพี่หรือหัวหน้าของบรรดาผู้กระทำผิดและทรยศต่ออัลลอฮ์นี่ไงผมบอกแล้วทุกคนที่เป็นผู้ทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมีลูกพี่ชื่อว่าอิบลีส พวกเขาจะเชื่อฟังและปฏิบัติตามอิบลิสจนกระทั่งปัจจุบันและดำเนินต่อไปจนถึงวันกิยามะห์ตัวอิบลิสเองพอใจและยอมรับที่จะอยู่ในสภาพผู้ถูกสาปแช่งบนโลกนี้และถูกทรมานในวันอาคิเราะห์มันยังคงดื้อดึงและยืนหยัดบนความจอมปลอมด้วยท่าทีที่หยิ่งยโสและจองหองไม่ยอมกลับตัวและคืนสู่การภักดีต่ออัลลอฮ์พระผู้สร้างโดยเด็ดขาด ดังนั้นอัลลอฮ์จึงระบุให้อิบลิสเป็นหัวหน้าครองนรกญะฮันนัมที่ต้องอยู่ในนั้นตลอดกาล วัลอียาซุบิลลาห์ ชัยฏอนและอิบลีสเป็นสองชื่อที่อัลลอฮ์มักจะกล่าวถึงในอัลกุรอานและเป็นคำที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวไว้ในหะดีษของท่าน จากอายัดแรกเลยนะครับวะคลักวัลญาน คลักนาฮุมินกับลุมินนาริสซะมูม อันนี้พูดถึงการสร้างจินอย่างเดียวนะจิน สร้างมาจากไฟที่ร้อนแรง วะคลักัลญาน มิมมาริจิมมินนาร์จินเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาสร้างมาจากไฟ อิลลาอิบลีสกานะมินัลจินฟะฟะซะกะอันอัมริร็อบบิฮิอันนี้ในซูเราะตุลกะฮฟีที่เราเคยเรียนแล้ว ที่บอกว่าอิบลีสเนี่ยมาจากจิน อิบลีส มาจากจิน เป็นพวกจิน เสร็จแล้วมันก็ทรยศอัลลอฮ์ ท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮาได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าคุลิกะติลมะลาอิกะตุมินนูรวะคุลิกัลจานุมินมาริจิมมินนาร์วะคุลิกะอาดัมมิมมาวุซิฟะละกุม มลาอิกะฮ์ถูกสร้างมาจากนูรจินถูกสร้างมาจากไฟส่วนอาดัมถูกสร้างมาจากสิ่งที่ได้อธิบายให้แก่พวกเจ้าแล้วนั่นก็คือถูกสร้างมาจากดิน ชัยฏอน ถูกกล่าวถึงในอัลกุรอานจำนวน73ครั้ง ถูกกล่าวถึงด้วยสำนวนเอกพจน์61ครั้ง ดูเองนะครับว่าเชิงอรรถข้อที่1มีอยู่ในซูเราะห์อะไรบ้าง และด้วยสำนวนพหูพจน์จำนวน12ครั้งส่วนคำว่าอิบลีสถูกกล่าวถึงด้วยสำนวนเอกพจน์จำนวน11ครั้งเนื่องจากว่าอิบลีสคือชัยฏอนและบางครั้งคำว่าชัยฏอนเองก็ถูกระบุว่าหมายถึงอิบลีสในหลายที่เช่นกัน บางทีอัลกุรอานก็สลับใช้คำอิบลีสก็คือชัยฏอน และชัยฏอนก็คืออิบลีสเพียงแต่ว่าชัยฏอนนี่มันจะกว้างกว่าคำว่าอิบลีสบางครั้งก็หมายถึงอิบลีสแต่บางครั้งก็หมายถึงจินตัวอื่นๆด้วย เข้าใจไหมครับอิบลีสเนี่ยเหมือนเป็นชื่อเฉพาะ ในขณะที่ชัยฏอนเนี่ยเป็นชื่อของสมาชิกทั้งหมดที่เป็นพวกของอิบลิสซึ่งตัวอิบลิสเองก็เป็นหัวหน้าชัยฏอน ผมไม่อยากให้สับสนนะไม่อยากให้สับสนคือมันมีอยู่สองชื่อ หนึ่งคืออิบลีส ไม่ใช่ชัยฏอนทุกตัวเป็นอิบลีสนะไม่ใช่นะ เข้าใจไหมครับ อิบลีสหมายถึงหัวหน้าของ ชัยฏอนเป็นชื่อหัวหน้าของชัยฏอนหัวหน้าของชัยฏอนชื่ออิบลีส ในขณะที่ชัยฏอนเนี่ยหมายถึงทุกตัวเลยแต่บางทีก็อาจจะพูดถึง อิบลีสแต่ใช้คำว่า ชัยฏอนได้ เพราะมันเป็นหัวหน้าของชัยฏอนอยู่แล้วอันนี้เป็นลักษณะการใช้คำนะครับในอัลกุรอานหรือไม่ก็ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในรายงานของ ซะอีดบินมัสอูด ท่านกล่าวว่าได้เกิดสงครามระหว่างมลาอิกะฮ์และจิน และอิบลีสได้ถูกมลาอิกะฮ์จับเป็นเชลย ใช้ชีวิตอยู่พร้อมกับมลาอิกะฮ์ อ๋อนี่ไงมันมีเรื่องราวอยู่ มันมุ่งมั่นทำอิบาดะห์ต่อ Allah พร้อมกับมลาอิกะฮ์แต่เมื่อ Allah สั่งให้มลาอิกะฮ์ก้มกราบต่อนบีอาดัมอิบลีสกลับปฏิเสธอันนี้อยู่ในที่ไหน อยู่ในตัฟซีรอัตตอบารีญามิอุลบายานนะครับเล่ม1หน้า540อิบนุอับบาสกล่าวว่าก่อนที่อิบลิสจะกระทำการทรยศต่อ Allah เขา เป็นหนึ่งในกลุ่มมลาอิกะฮ์ที่มีชื่อว่าอาซาซีลซุบฮานัลลอฮ์ชื่อนี้นานมากไม่เคยได้ยิน เคยได้ยินนานมากแล้วก็ ใครเคยได้ยินบ้างชื่อนี้อาซาเซลอาซาเซล แชตอาซาเซล คนสมัยก่อนเขาชอบพูดชื่อนี้นะใครเคยได้ยินไหมบางโอ้ครับเคยได้ยินใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมไม่มีคนพูดแล้วอาซาเซลเนี่ยเป็นชื่อเดิมของ อิบลิส ชื่อตอนที่มันยังเป็นคนดี <laughs> ชื่อตอนที่มันยังเป็นคนดีอยู่ชื่อว่าอาซาเซล พอมันกลายมาเป็นคนที่ไม่ดีเปลี่ยนชื่อมาเป็น อิบลิส <laughs> มีใครอยากจะตั้งชื่ออาซาเซลบ้าง <laughs> อันนี้ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> นี่เป็นทัศนะของอิบนุอับบาสนะ ชื่อว่าอาซาเซลเขาเป็นชาวโลกและเป็นมัคลุกที่มีพลังที่สุดจริงจังในการปฏิบัติอิบาดะห์พร้อมกับบรรดามาลาอิกะห์เป็นมัคลุกที่มากด้วยความรู้ ด้วยเหตุดังกล่าวจึงทำให้เขาแสดงท่าทีหยิ่งยโส ไม่เชื่อฟังต่อคำสั่งของ Allah ที่ให้สุญูดต่อนบีอาดัม ซุบฮานัลลอฮ์ ความหยิ่งยโส ทำให้อาซาซีลกลายเป็น อิบลีสวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก